งั้นวันนี้บทเรียนชีวิตในด้านเลวร้ายทั้งหมดของผมดีมากในการดูแลครอบครัว ผมใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเห็นผมทำงานเยอะจริงแต่ผมอยู่กับครอบครัวเป็นหลัก ภรรยาลูกสองคนอยู่ด้วยกันทั้งวี่ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วยประสบการณ์ที่เลวร้ายในวัยเด็ก ที่เป็นบาดแผลของชีวิต แต่ต่อมาหรั่งกลับมองว่า มันเป็นบทเรียน ซึ่งทำให้เขาระมัดระวังที่จะไม่สร้างความทรงจำอันย่ำแย่ให้กับลูกๆ
วุฒิภาวะของเราเนี่ยเราเติบโตขึ้นในเส้นทางชีวิตเนี่ย
ครับ
ไอ้ผลร้ายทั้งหมดที่เราเจอมาเนี่ย
ครับ
กลับกลายเป็นผลดีกับเรา พอเราเปลี่ยนวิธีคิดเราเปลี่ยนเฮ้ย
ครับ
พ่อทำแบบนี้กับเราเรากลายเป็นคนไม่ดี พ่อทำแบบนี้กับเราเรากลายเป็นคนเกลียดพ่อพ่อทำแบบนี้กับเราเรากลายเป็นคนที่ไม่เอาพ่อ เราก็เลยไม่ทำแบบนั้น พยายามใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกให้มากที่สุดถามว่าผมก็ไม่ใช่พ่อที่ดีผมก็ตีลูกผมบางทีไม่มีเหตุผลก็ตีเขาแต่ผมยกมือไหว้ขอโทษลูกบางคนถามว่าหรั่ง ยกมือไหว้ขอโทษลูกเหรอผมบอกใช่ครับ ผมอะ ทำแบบนี้เพราะอะไรผมจะสอนเขาเด็กส่วนใหญ่ดูพฤติกรรมผมจะสอนเขาว่าการขอโทษคนไม่ใช่แค่พูดว่าขอโทษต้องเรียนรู้ในการยกมือไหว้งั้นคนแรกที่ทำแล้วเขาจะเห็นคือผม เวลาผมทำผิดต่อลูกผมยกมือไหว้ลูกเลยลูกผม5 ขวบเองผมยกมือไหว้น้องโรมพ่อขอโทษ พอวันหลังเนี่ยเขาไปทำผิดต่อคนอื่นบอกโรมไปขอโทษสิลูกผมไปยกมือไหว้ทันทีงั้นวันนี้ผมใช้เวลาอยู่กับลูกดีที่สุดเป็นเวลาที่มีคุณภาพที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้งั้นถ้าเกิดมีคนถามว่าเฮ้ยหรั่งโอ้โหติดคุกติดตารางเกเรแบบนี้ลูกรู้ไหมรู้หมดเลยฮะผมไม่เคยปิดบังลูกผมบอกลูกเสมอว่าผมเป็นใครมาจากไหน แล้วถ้าลูกโตขึ้นมาเกเรล่ะไปติดยงติดยา ตามวิถีพ่อเป็นยังไงล่ะผมได้บอกเขาแบบนี้ครับ ผมดูแลลูกเนี่ยเต็มที่ 100% ในความเป็นพ่อ ไม่บกพร่องแน่นอนงั้นเติบโตมาเขาเกเรผมสบายใจฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูแลเขาต่อแต่ว่าถ้าตอนเด็กๆเนี่ยผมกินเหล้าเมายาพาลูกไปนั่งวงเหล้าเกเรไม่ใส่ใจเรียนก่อนเรียนตีตบ แล้วโตมาเขาติดยาเนี่ยผมเสียใจ งั้นวันนี้บทเรียนชีวิตในด้านเลวร้ายทั้งหมดของผมดีมากในการดูแลครอบครัว ผมใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเห็นผมทำงานเยอะจริงแต่ผมอยู่กับครอบครัวเป็นหลัก ภรรยาลูกสองคนอยู่ด้วยกันทั้งวี่ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดอย่างนี้ฮะ
ครับ
คือเด็กนะฮะ
ครับ
ถ้าเขาสนิทสนมกับพ่อในช่วงวัยแบบ ถึง10 ขวบนะ
ครับ
ถ้าเขาเต็มที่กับเราเราอยู่ด้วยกันแบบกินเล่นเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อเป็นทุกอย่างกับเขาเขาอยู่กับเราเขาก็จะเกิดความรัก
ครับ
บ้านก็จะอบอุ่น
ครับ
พอวันหนึ่งเขาเป็นวัยรุ่น วัยรุ่นอยากรู้อยากลองเขาอาจจะไปล้มลุกคลุกคลานที่ไหนก็แล้วแต่ เจอปัญหาไม่มีทางออกผมว่าเขาจะกลับมาที่บ้าน กลับมาแล้วผมปรึกษาเขาได้ แต่ถ้าเด็กๆเนี่ยผมโอ้โหเลี้ยงแบบพ่อผมเนี่ย โตมาเขาอายุ14 15เขามีปัญหาเขาเกเรเขาไม่อยากกลับบ้านหรอกเขาเกลียดพ่อ บ้านไม่มีความสุขไปที่อื่นผมเลยคิดว่าบ้านเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายในช่วงวัยรุ่นของเขา
ครับ
ที่เขารู้สึกไปไหนไม่ได้แล้วกลับที่บ้านบอกว่าบ้านมีความรัก ถูกไหมฮะงั้นถ้าเกิดเขากลับมาแบบนี้คือด้วยช่วงเวลาที่1 ถึง 10 ขวบเนี่ยเราให้ความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเขาผูกพันกับเรานะฮะ
ครับ
ยังไงโตมาเขาเป็นวัยรุ่นเขาจะกลับมาปรึกษาผมเขาจะมาหาผม ผมนอนอยู่กับลูกด้วยกันไปเข้าเรือนจำเรือนจำอนุญาตผมพาลูกเข้าด้วยฮะ
ครับ
ผมไปกินเที่ยวไปลูกไปเรื่อยเหมือนไปกับผมหมดผมไปถ่ายรายการลูกอยู่กับผมหมดถ้าสังเกตดูตามรายการนชไม่ได้จะเห็นนะจะเห็นเด็กคนหนึ่งวิ่งไปวิ่งมาวนๆเวียนอยู่แถวนั้นนะ
ครับ
คือพยายามให้เขาอยู่กับเราทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้ เวลา 12 ปีเนี่ยผมทำอาชีพหลักคือการเป็นช่างทำกีตาร์ custom
ครับ
แล้วก็ สิ่งที่ผมทำแล้วก็สร้างพลังใจกับผมคือการเป็นวิทยากรในเรือนจำผมก็ทำพร้อมกับกีตาร์ 12 ปีเหมือนกันเดินเข้าออกกันตลอดแต่มาช่วงปีหลังๆเนี่ยผมก็เหมือนกับโอเคมีคนเริ่มรู้จักมากนะผมก็เริ่มทำ YouTube หารายได้จากโซเชียลทำรายการนชไม่ทิ้งกันนะพอเรามีเหมือนกับมีงานหลายตัวทั้งกีตาร์ด้วยทั้งมีทำยูทูบเบอร์ทำรายการนชไม่ทิ้งกันแล้วก็การเข้าเรือนจำเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความหลากหลายในหน้าที่การงานแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจและมีความสุขที่สุดเลยคือการเข้าเรือนจำแล้วก็ทำรายการนชไม่ทิ้งกันรายการนชไม่ทิ้งกันเนี่ยเนื่องจากแบบเราไปหาอดีตโทษที่กลับตัวได้อยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรานะเขากลับตัวได้อยู่แล้วมีอาชีพการงานสุจริตแต่หน้าที่การงานเขาอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆขายหมูย่างขายข้าวผัดเราก็จะไปนำเสนอให้คนในสังคมเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้เป็นอดีตโทษนะแต่ประกอบอาชีพสุจริต อยู่ในสังคมได้เหมือนคนปกติเผื่อใครเห็นมีทุนทรัพย์อยากจะไปซื้อเขาสนับสนุนเขาก็สร้างพลังใจกับเขาเพราะเมื่อก่อนเราจะเห็นหน้าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมฮะ สมมตินะหรั่งพระนครออกมาไม่ถึง3วันปล้นอีกแล้ว หรั่งพระนครออกมาไม่ถึง7วันปล้นอีกแล้วคือส่วนใหญ่หน้าหนังสือพิมพ์ในสมัยก่อนเนี่ย จะรีบลงข่าวนะโทษที่ทำความผิดซ้ำแต่คนดีๆนะมีเยอะ
ครับ
แต่ไม่มีใครลงเพราะไม่มีใครสนใจไงผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราทำเองดีกว่านั่นก็เลยเป็นพลังใจในการให้ผมเนี่ยทำรายการนชไม่ทิ้งกันยังเข้าไปวิทยากรในเรือนจำและอาชีพก็คือการทำกีตาร์และก็ยูทูบเบอร์นี่แหละครับ
อืมครับแล้วก็ มันมีวิธีคิดของคุณหรั่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าคือมันจะมีนักโทษที่ออกมาเงี้ยแล้วก็คุณหรั่งให้ความช่วยเหลือเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงมันก็จะมีกรณีที่บางที พูดตรงๆคือเขาหลอกเราอะไรเงี้ย
ครับ
ครับตรงเนี้ยมันมีมากน้อยขนาดไหนครับที่เจอมาครับ
คือผมเจอเยอะฮะคือมันเป็นแบบนี้ฮะ ถ้าถามเนี่ยกระบอกต่อกระบอกกับนักโทษเนี่ยคือนั่งคุยกันแป๊บเดียวผมก็จะรู้แล้วว่าเนี่ยหลอกเราหรือเปล่าเรามีวิธีการตรวจสอบผมถามว่าบ้านคุณอยู่ไหนผมมีพวก
ครับ
ง่ายๆคุณอยู่สระบุรีอยู่ซอยไหน
ครับ
คุณเป็นคนดีใช่ไหมผมให้เพื่อนผมไปดูเลยที่บ้านง่ายๆเลยไปตามดูได้เพราะว่าเส้นทางคนเกเรมันจะถึงกันหมดถ้าคนที่ติดยาฉกช่อฉนหรืออะไรมันจะถึงกันหมด
ครับ
เรามีวิธีการดูแลคนเหล่านี้หมดและนักโทษด้วยกันเวลาเราคุยกันเนี่ยเราก็จะรู้แล้วคนไหนจริงคนไหนปลอม
ครับ
แต่ถ้าจะช่วยคนเหล่านี้ถ้าเราเป็นคนรู้มากเป็นคนฉลาดมากเราช่วยใครไม่ได้เลยการช่วยเหลือคนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความที่เรารู้ทุกอย่าง ทันเขาทุกอย่างแต่มันเป็นเรื่องของการที่เราจะ มีเมตตากับเขามากน้อยแค่ไหนผมเนี่ยเจอเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยหลอกมา 5-6 ครั้งแต่ครั้งที่7เขาสำนึกผิดกลับตัวเลย งั้นบางครั้งเนี่ยเราจะถูกหลอกบ้างถูกคนที่มาหากินกับเราบ้างเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องยอมเสียเปรียบฮะถ้าเราอยากช่วยคนกลุ่มนี้เราอยากทำงานคนกลุ่มนี้มันต้องรับให้ได้งั้นผมก็คิดว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังในเรื่องสิ่งพวกนี้ว่าให้คนนี้เราช่วยเขาเขาต้องดีแต่เรามีหน้าที่ของเราคือเราช่วยแล้วเรามีความสุขเราทำส่วนของเราเต็มที่แล้วถ้าเขาไปต่อได้นั่นดีแต่ถ้าเขาไปต่อไม่ได้ไม่เป็นไรเขากลับมาหาโอกาสกับเราอีกครั้งเราก็จะให้เขาแต่มันจะมีข้อพิสูจน์อีกงั้นการช่วยเหลือนักโทษเนี่ยมันมีทั้งสองด้านมันมีทั้งคนที่ได้ดีไปเลยเป็นพลังบวกให้เราแล้วก็มีคนที่มาหลอกเราแล้วทำให้เรา รู้สึกย่ำแย่มันก็มี แต่ว่า เราจะมองคนที่มันได้ดีเป็นพลังใจกับเรา เรายังทำแบบนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกวันนี้เราก็จะฉลาดมากยิ่งขึ้นก็จะมีข้อแม้เงื่อนไขมากยิ่งขึ้นถ้าเขาทำตามเงื่อนไขเราได้โอ้นี่จบแล้วเราก็ให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมคิดว่าความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวที่เงินทอง ความสำเร็จคือคุณภาพชีวิตที่ดีเราต้องถามว่าเฮ้ย ภรรยายิ้มทุกวันไหม กลับไปบ้านลูก happy พ่อแม่เล่นด้วยเราหาเงินมาได้เลี้ยงดูครอบครัวเราเนี่ย อาจจะไม่ได้ดีมากแต่พอดี ทุกคนในครอบครัวมีความสุขชีวิตในแต่ละวันเราทำงานเรายิ้มแย้มแจ่มใส หลายคนมากมายฮะมีเงินรวยฮะครอบครัวแตกเยอะแยะไป งั้นความสำเร็จของผมเนี่ยคิดว่าคุณภาพชีวิตที่เราอยู่ในแต่ละวันที่ไม่ต้องคนอื่นเห็นหรอกฮะเพราะคนอื่นเห็นตาม Facebook หรือตามเพจมันเห็นแค่ไฮไลท์ เราต้องมีความสุขผมทำงานดูสังเกตหน้าตาผมยิ้มแย้มแจ่มใสนั่งคุยกันถูกไหมฮะผมอยู่กับสิ่งที่ผมมีและผมมีความสุข อะไรอย่างเงี้ยนี่คือความสำเร็จของผมคือคุณภาพชีวิตที่มีความสุข
คอนเซปต์รายการนะครับก็คือด้วยรายการชื่อสูตรสำเร็จตรงนี้ก็ขอรบกวนเรียนสอบถามคุณหรั่งกันครับว่า สูตรสำเร็จในชีวิตที่ทำให้ คุณหรั่งพระนครได้ยืนหยัดอยู่อย่างสง่างาม และโดดเด่นในวันนี้คืออะไรครับ
คือสูตรสำเร็จถ้าถามจริงๆมันไม่มีนะแต่ถ้าสิ่งที่ผมปฏิญาณในตัวเองไว้ว่า คือหนึ่งผมมีศรัทธาในพระเจ้า สอง ผมคิดว่า ตั้งไว้นะชีวิตผมเนี่ยจะไม่ยอมหวนกลับไปสู่เส้นทางแบบเดิมผมท่องไว้เสมอจะไม่ไปจะไม่ไปพอเราไม่อยากไปทางนั้นเราต้องหาทางใหม่ทางใหม่ก็คือทางนี้ นะครับคือสิ่งที่ผมมีอยู่สองอย่างในชีวิตคือมีพระเจ้ากับการปฏิญาณตนว่าเราจะไม่กลับไปสู่เส้นทางแบบเดิมอีก
และเลยทำให้คุณหรั่งมีวันนี้ที่สวยงามต้องขอบคุณมากๆครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ